เหรียญดีที่น่าใช้คนอาจมองข้ามไปแต่ตอนนี้ถือว่าถ้ามีเหรียญนี้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเป็นเหรียญอะไรที่เราไปดูกันนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันคนที่ติดตามช่อง Channal by Thepsit แล้วก็เพจของสะสมหายากก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษเหมือนกันเพราะว่านานๆจะได้มาเจอเหรียญ หลวงปู่ไต่ฮงกงนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไต่ฮงกงรุ่น2นะครับถือว่าก็เป็นรุ่นที่ ตอนนี้ บางคนไม่รู้จักเลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาให้ดูให้ชมกันว่าเหรียญของคนจีนที่เขานิยมกันแล้วก็เป็นที่บูชากันนะครับก็คือเป็นเหรียญไต่ฮงกงกันนะครับ ของผมเคยมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งคือเหรียญลูกท้อนะครับเป็นเหรียญ ลักษณะทรงนี้แต่เป็นเหรียญเล็กนะครับเท่าๆกับเม็ดแตง ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าโด่งดังพอสมควรเพราะว่าหายากเป็นเหรียญเก่าแก่ที่พวกบรรพบุรุษจะทิ้งเอาไว้ให้ลูกหลานนะครับเป็นเหรียญที่น่าดูน่าชมน่าใช้กันมากนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูกันหน้ากล่องก่อนเลยนี่มันได้มาทั้งกล่องสวยๆนะครับเป็นกระไหล่ทองสวยมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเหรียญนี้เนี่ย เป็นยังไงเหรียญนี้ประวัติดีมากนะครับ สร้างเมื่อปี 2522 นะครับหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพีก็เป็นหนึ่งใน เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษที่ว่า หลวงปู่ช่วยปลุกเสกให้กับมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับประวัติก็มีมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันเลยว่าสวยแค่ไหนครับสวยงามแค่ไหนนะครับอันนี้รูปกล่องนะครับเป็นกล่องอย่างนี้นะครับออกมาจากมูลนิธิเลยเดี๋ยวเรามาเปิดโอ้ดูมาดูเหรียญกันดูเนื้อนะครับโอ้เนื้อสวยมาก เป็นไงเหลืองอร่ามเลยอย่างกระทองเลยนะครับเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญนี้จุดสังเกตเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาส่องกันเลย เดี๋ยวดูกันนิดนึงว่าข้างล่างอันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับมาจากมูลนิธิเลยนะครับ ข้างล่างเขียนคำว่า หลวงปู่ไต่ฮงกงนะครับไต่ฮงกงพ.ศ. 2522 นะครับ ด้านบนเหรียญนะครับเป็นเหรียญเป็นหูโดนัทนะครับเป็นเหรียญปั๊มหูโดนัทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่า มีอะไรเป็นจุดสังเกตมั่งเหรียญนี้ให้จุดสังเกตก็คือเหรียญคมชัดต้องคมชัดนะครับแล้วก็กระไหล่ทองได้สวย ถ้าเก็บได้สวยก็จะเป็นสภาพนี้ก็ไม่ถลอกปอกเปิกก็จะสวยงามนะครับข้างบน หมวกของท่านก็จะเป็นตัวหนังสือจีนนะครับอันนี้ก็ เป็นชื่อของท่านนะครับน่าจะเป็นชื่อจีนนะครับพอดีก็ผมก็ ไม่ อ่านไม่ออกนะครับแต่ว่าก็รู้ว่าเป็นชื่อของท่านนะครับ เป็นในนามของท่านมาดูที่ดวงตานะครับดวงตาเป็นดวงตามีดวงตาเนื้อเลยนะครับเป็นตาเนื้อสวยๆนะครับเม็ดยาวลีๆนะครับหาง อะไรหางตาคมชัดมากเดี๋ยวผมขยายให้ดูดีกว่าไม่ต้องมาส่องกันโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย ความสวยงามนะครับดูลายกระหนกนะครับกระหนกสวยงามข้างบนมีตัวหนังสือนะครับดวงตาสวยงามนะครับดูการกระไหลของเขานะครับกระไหลเขาชุบมาสะท้อนเป็นกระจกเลยนะครับอันนี้พยายามอย่าเอามือไปโดนนะครับเดี๋ยวเอามือไปโดนจะเสียของเชียวเลยนะครับอันนี้สะท้อนเลยนะครับดูนะครับการแกะลายนูนเนี่ยปั๊มขึ้นมาได้สวยงาม ด้านบนหมวกนี่ มีตัวหนังสือจีนอยู่นะครับ สวยงามมาก ดูสีนะครับเป็นสีทองเลย แล้วก็ เป็นเสื้อลงมาก็ เสื้อลงมานี่ก็จะมีลวดลายพอสมควรถ้ารุ่นหนึ่งนี่จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น มีทั้งรูปหล่อแล้วก็มีทั้งเหรียญนะครับแต่จะเป็นเหรียญเท่ากับเหรียญเล็กๆเท่าเหรียญลูกท้อเขาเรียกเหรียญลูกท้อนะเป็นรูปคล้ายๆรูปท้อนะครับลูกท้อของคนจีนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนิดหนึ่งโอ้โหสวยงามมาก เหรียญนี้ก็มีประวัติอยู่ว่าถ้าใครได้เก็บได้ใช้ได้บูชาก็จะมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะครับจะเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญของ ชาวปอเต็กตึงนับถือมากนะครับแล้วก็ส่วนมากทุกคนก็จะมีติดตัวเอาไว้เพื่อจะไว้บูชาแล้วก็อาราธนาไปด้วยนะครับ ท่านไต่ฮงกงนี่เขาบอกว่าเป็นคนจีนอยู่ที่ประเทศจีนนะครับก็เป็นพระของจีนนะครับแล้วก็มีศรัทธาก็กลับมาอยู่เมืองไทยและเห็นความทุกข์ลำบากของคนไทยก็เลยมาตั้ง ช่วยเหลือเหมือนกับมีอุปถัมภ์กับคนไทยเยอะมากพอสมควรนะครับจนหลังๆก็คนที่สืบทอดมาเรื่อยๆก็มาตั้งเป็นมูลนิธิให้ท่านนะครับชื่อมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับชื่อท่านก็คือท่านไต่ฮงกงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับด้านหลังเป็นหนังสือจีนล้วนๆเลยนะครับให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญแท้นะครับให้ดูนะครับบอกแล้วว่าเบสิกก็คือ รอยปิ้นต่างๆนะครับดูรอยหูเจาะให้เป็นธรรมชาตินะครับหูเจาะให้เป็นธรรมชาติ รอยปิ้นรอบๆนะครับรอบๆขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับตัวหนังสือสวยงามนะครับเหรียญนี้ยังพอหาได้นะครับ ตามศูนย์พระหรือว่าตามท้องตลาดนะครับถ้าใครนับถือก็ แนะนำให้บูชามาใช้มานั่นราคายังไม่สูงนะครับเพราะว่าถือว่าคนไม่ค่อยทราบประวัติกันเท่าไหร่แล้วก็เป็นพระของจีนด้วยก็เลยนั่นแต่เหรียญรุ่นแรกของท่านนี่แพงมากนะครับ แพงมากๆเนื้อ ทองแดงกะไหล่ทองก็รวมๆเกือบแสนแต่ว่า ถ้าเป็นเนื้อเงินก็ 2-3 แสนเลยนะครับเนื้อทองคำมีน้อยครับไม่ต้องพูดถึงราคานะครับ อันนี้แต่ว่านี่ก็ถือว่าทำมาได้สวยงามนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบ พัน อะไรนะ ชอบการ บูชาพระจีนแล้วก็นับถือท่านนะครับแล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับคนที่แขวนท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับจะทำการสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็เรื่องภูตผีปีศาจหรือสิ่งไม่ดีทั้งใต้ทั้งปวงท่านจะคอยคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างเหรียญกันขอบเหรียญกันนะครับก็เป็นขอบตัดทั่วไปนะครับแต่อันนี้เป็นกระไหล่หนาเพราะฉะนั้นถ้ากระไหล่หนาปุ๊บก็จะเห็นรอยตัดน้อยมากนะครับจะเห็นรอยตัดแค่บางๆนะครับ อันนี้เหมือนกระไหล่ชุบทองเลยนะครับ สีสวยมากครับอันนี้น่าใช้ ถ้าแขวนใช้คนนึกว่าเหรียญทองเลยนะครับ สวยมากเลยนี่นะครับ ดูรอยตัดนะครับ ให้เห็นบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่มากนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสนอแนะนะครับ ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าชอบถ้าเคยได้ยินกิตติศักดิ์ของท่านไต่ฮงกงนะครับ แห่งมูลนิธิปอเต็กตึ้งนะครับ ก็ เชิญครับไปหามาเช่าบูชานะครับ แล้วก็เหรียญนี้ประวัติก็คือพ.ศ. 2522 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีก็เป็นหนึ่งใน ผู้ร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ เป็นพิธีใหญ่พอสมควรนะครับ เงินทองส่วนมากที่ในการทำเหรียญนี่ก็เข้ามูลนิธิเพื่อช่วยประชาชนนะครับ ผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ไม่มีที่พึ่งนะครับ ก็มูลนิธิปอเต็กตึ้งก็รู้นะครับสำหรับคนที่ชอบบริจาคก็จะชอบไปบริจาคกันที่มูลนิธินี้นะครับนั่นก็สุดท้ายนี้ฝากเอาไว้นะครับ ใครที่ คิดว่าอยากหาเหรียญดีๆ ราคาไม่แพง แล้วก็มีอะไรนะ มีความศักดิ์สิทธิ์พอสมควร แล้วก็น่าบูชาน่าใช้ก็ไม่ต้องลังเลใจเลยครับ ไปหามาบูชาได้เลยนะครับ เจอแล้วก็บูชาได้สบายใจนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ลองไปหาดูนะครับ โอเคครับนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาอัญเชิญเมตตาบารมีแห่งองค์หลวงปู่ไต่ฮงกง แห่งมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ สถานที่ของท่านที่เป็นศาลเจ้าก็อยู่ที่พลับพลาไชยนะครับ อยู่กลางกรุงเทพแถวๆเยาวราชนะครับ ใครที่อยากรู้จักก็ไปบูชาไป บริจาคกันได้เลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ แล้วก็ พอช่วงปีใหม่ปลายปีก็จะมีการทำบุญครั้งใหญ่ก็เรียกเทกระจาดนะครับ ก็ขอบุญกุศลที่ได้บูชาท่านก็ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเหรียญอะไรก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับนั้นสุดท้ายนี้ ก็ขอ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ Channel by Thepsit นะครับ ขอบคุณครับ